ไว้นี่แหละ โอ้ ลากคันเข้าถ้ำพี่ครับพี่ คันผมพี่ ปลาไม้ธรรมชาติเด้ออันนี้ อ่าน ยัดเอาอยู่บาด จกโกนก่อน ท่านะ เอาละครับ จักปลาหยัง ห้องอยู่โกนพี่ เดี๋ยวเสียง เอาละครับ ปลา มันเข้าถ้ำครับ โอ้ย ดึงออกมาบ่ได้ แต่ถืกปลาแล้ว ปลาหยัง เอาละครับพี่ โอ้ ปลาดุกครับ เฮ้ย น้ำปื้อๆ ปลาดุกเข้าถ้ำ โอ้ย บัว แบบนี้ก็มีปลาดุกเด้อ ปลาดุกภูครับพี่ สวัสดีครับผม ว่าผมหนุ่มทิพย์คือเก่าครับ มื้อนี้มาขึ้นภู มื้อนี้ขึ้นป่า มาป่า มาหาอยู่กิน หาอยู่หากินทั้งป่าทั้งเขามื้อนี้ ผมสิมาหาใส่เบ็ดเอาปลาภูครับมื้อนี้ ปลาอยู่ตามโขดหินโขดหยังหั้นนะ อากาศร้อนอยู่เทิงภู เดี๋ยวก็อยู่บ้านเลยนะครับ ห้วย ต่อจากภูเขาพุ้นละครับนี่ มันจะเป็นห้วย เป็นน้ำมา เป็นน้ำคำลงมาเรื่อยๆ ผมจะหาเหยื่อก่อน เหยื่อก็หาตามภูเลย ผมจะเอาเหยื่อเขียดใส่นะครับ เหยื่อผม ยามนี้อยู่ตามภูเขาหั่นมันขอดน้ำก็ได้ น้ำขอดน้ำแห้ง เป็นวังเป็นวัง อากาศเย็นครับ พอแล้วครับเหยื่อมัน เบิ่งไม้แม่ โอ้ ทรงคืออยู่ร่องมันนี่วะ น้ำมันก็แห้งหลาย ช่วงนี้เนาะ นี่ครับ ใส่เบ็ดตามภูเขาต้องใส่ตามนี่แหละนี่ มันจะเป็นฮูนี่ ป่อนลงไปรอด น้ำก็บ่ได้หลายเด้ เบิ่งแล้วครับผู้ มันเป็นห้วย มันเป็น นี่ เป็นอ่าง เป็นน้ำตามภูเขาครับ บ่ได้กว้างหรอก ผมสิสอดเข้าไปตามฮูนี่เลยนี่ มาถือ ใส่เบ็ดดีกว่า มาหากินเทิงเขาเลยมื้อนี้ น้ำกินได้เลย สะอาด เดี๋ยวเขาสิว่าสกปรกอีกแหละ ปลาภูเขานะครับนะมื้อนี้ ใส่ไว้ ใส่ตามถ้ำไว้เลย สอดเข้าไว้นำถ้ำนำมันนี่แหละ ออกมากินเองมันเนาะ คันเบ็ดผมใส่เป็นคันเบ็ดเด้อครับ แต่ผมสิเอาปะไว้เลย มันจะออกมากินเองหรอก ใส่อีกจักหลัง แต่ก่อนน้ำหลายกว่านี้นะ เดี๋ยวนี้น้ำแห้ง นกสิลงมากินน้ำอยู่นี่แหละ ผมว่า สอดเข้าหินเลยนะ น้องเต้ยผมเนี่ย นี่ครับ อันนี้ไม้ภูเขาเด้ มาจากภูเขาเด้ ห้วยนี่ มันเป็นวิถีชีวิตนะครับเด้อ เป็นวิถีชีวิตของชาวชนบท คนอีสานส่วนมาก มักขึ้นภูแล้วก็หาอยู่หากินแบบนี้นะครับ บางทีคนในเมืองกรุงเขาสิบ่ฮู้จักนะครับ วิธีการกินแบบนี้ การหาอยู่หากิน แต่ผมนี่คือว่าผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นสอนมา การหาอยู่หากิน หมากไม้หมากตอกนี่เพิ่นสอนมาเบิด แนวใดกินได้กินบ่ได้ กกไม้กกตอก นี่ภูเขานะครับเนี่ย ผมฮู้จักเบิดนี่ นี่กกนี่ก็กินได้ครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ากกแคน กกขอนแคน นี่มันเป็นหมากนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นดอก แต่ยามนี้มันเบิดแล้วครับนี่ นี่ อันนี้ก็ยอดมันนี่ครับนี่ เขาเรียกว่ายอดดอกขอนแคนอันนี้ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ครับนี่ ลอกออกมานี่ บางคนว่า อ้า คือกินไปทั่วทีป มันเป็นวิถีชีวิตครับ บางคนเขาบ่เคยกินก็บ่ฮู้จัก นี่กินได้ครับ กินกับแจ่ว กินกับหยังก็ได้เนี่ย มันจะออกหวานๆ กินได้เบิด ถ้าคนฮู้จักนะครับ อย่าไปกินทั่วทีป คนเข้าป่านะ บางทีอาจจะบ่ฮู้จัก ผมนี่สู้ชีวิตมาแล้ว ความยากจน หัวกิน กินหยังก็ความทุกข์นะครับ มาครับ มาใส่เบ็ด นี่อีกพักหนึ่งครับเด้อ แบบนี้นี่พวกไก่ป่านะครับ พวกไก่ป่า พวกหมูป่า เดี๋ยวมันก็ลงมานอน ถ้าอากาศแล้งกว่านี้ นี่ครับ เบิ่งแหล่งน้ำ มันยังมีความอุดมสมบูรณ์หลาย ปลามันก็ยังมีอยู่ครับพี่ ปลานี่ เห็นบ่ ถึงน้ำมันสิแห้ง แต่ว่าอยู่ภูเขามันจะมีน้ำ เบิ่งคือสกปรก แต่วิถีชีวิตนะครับ ผู้ใหญ่ผู้โตเพิ่นแบบนี้ พากิน กินได้เลย แต่เข้าป่าเข้าดงนี่ครับ ผมสิสอนนะครับนะ เพิ่นบ่ให้กินแบบเอาหัวจุ่มลงน้ำนะครับ เพราะว่ามันถือเคล็ด เพราะว่าเข้ามาป่านี่ แสดงว่าเฮาอ่อน ถ้าเฮาจูบก้มกินน้ำคือสัตว์ป่านี่ แบบว่าเข้าป่าเพิ่นบ่ให้จูบกินน้ำ แสดงว่าเฮาอ่อน เพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาเจ็บไข้ได้หนาวได้ ถ้าเก่งจริงก็เฮาก็นี่ อุ้มน้ำขึ้นมากินเลย เพราะว่าสัตว์ป่ามันเฮ็ดบ่ได้คือเฮา ผีป่าผีภูเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดให้เฮาเจ็บไข้ได้หนาวเด้ เพราะว่าเฮาแก่กว่าเพิ่นนะ บางคนก็เอาใบไม้ก็ได้นี่ ครับ ใบไม้มาเฮ็ดกินแบบนี้ ยามเข้าป่า บางคนสิบ่ฮู้จักยามเข้าป่า บางคนก็เอาหัวจุ่มกินแบบนี้ก็บ่ถืกครับ เข้าป่า เอาจั่งซี้ก็ใบตองแบบนี้ เนี่ย แบบนี้เฮาก็แก่กว่าเพิ่นแล้ว นี่หนองนี่ก็สิใส่เบ็ดอีกเทื่อนึงครับ ผมสิใส่ไว้ แบบนี้ก็มีปลาแน่นอน นี่แหละครับ วิถีชีวิตเพื่อนคนอีสานเฮา อยากให้พี่น้องทุกผู้คู่คนหั่นล่ะ ฮู้จักนะ มันเป็นวิถีชีวิต แบบการดำเนินชีวิตของแต่ละคนแต่ละเผ่ามันบ่คือเดียว การอยู่การกินบางคนว่าแบบนั้นก็กินหั่นนะ เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้โตเพิ่นสอนมาแบบนั้นแล้ว ถ้าบ่กินก็อดตาย เพราะว่าความจนไทเฮานี่แหละ อันนี้คือกันนี่ ขึ้นมาหาอยู่หากิน เพื่อพี่เพื่อน้องได้หลายก็ได้ เผื่อแผ่นำกัน กินอยู่นำเดียว การสิ ทางบ้านก็ คนก็หากินหลาย ขึ้นมาภูแด่ มันก็เป็นปลาภูเขานะครับ ปลาตามถ้ำตามหยังนั่นล่ะ ก็สนับสนุนหนุ่มทิพย์เลยนะครับเด้อ กดติดตามแด่ครับ สนับสนุนแด่ เป็นกำลังใจ แรงใจ หาอยู่หากิน หาเหยื่อเพิ่มก่อนครับ มาเบิ่งเบ็ดที่ผมลงไว้ ใส่ตันหินอันนี้นะ ใส่ต้น แต่กิน สิทธิบัตรเนี่ย เฮ็ดให้น้ำไหลสะดวกกว่า ปลาเขาซอกหินเลยนะครับ ลังนี้ครับ เอาละครับลังนี้ นี่ครับ นี่แหละเขาเรียกว่าปลากั้งครับปลาช่อนภูเขา นี่ครับตัวแรก ไอ้กั้งครับเนี่ย ไอ้กั้งคอกั้งครับ ต่างกับปลาช่อนนะครับ หลังมัน ขีบหลังมัน เป็นออกสีชมๆนะ นี่ครับตัวแรก ส่วนมากก็มีแต่ปลาแบบนี้นะครับ ตามภู คอกั้ง ตัวแรก นี่ครับ ไม้ เป็นป่าน้องน้อยๆนี่ก็อยู่ มันก็ อยู่ในนี่ละซ่อนอยู่ในนี่ละ เดี๋ยวหาเหยื่อใส่เหยื่อเบิดละ นี่ ลองนี่ครับ วางนี่วาง ล้างนี่ก็คือสี ผมว่าตรงมีแล้วนี่เพราะว่าเอาเขาทำละเบิ่งล้างนี่ก่อน ตัวนี้ของละ กินละล้าง เบิ่งครับ กินละแต่จักสิโดนดูบ่ครับ มาเอาละ ล้างนี่ก็เอาละ นี่ครับ ปลากังคือเดียวครับนี่ โดนละ อ้าย ไปใส่ละ ปลากั้ง แถวบ้านผมก็เอิ้นปลากั้งครับ นี่ฮะ นี่ ตัวที่สอง นี่ นะ ล้างนี่ก็คือจะเอาละ นี่กับปลาน้ำ ปลาภูเขา หาเหยื่อใส่ไว้ไหมเองก็ กินดีกันเนาะ นี่ครับ คีบหลังคีบหางมัน ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ เบิ่งหลังนี้ก่อน หลังนี้คือจะเอาละติดกันรถอะ เอาละครับหลังนี้ก็ได้ โห ออกมาแต่ถ้ำเลย โห ปลากั้งคือกันครับนี่ นี่แหละปลาเดียวกันด้วย มันมักอยู่ตามโขดหิน ซอกหิน ครับเนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่ ถ้าสิใหญ่สุดก็กว่านี้จักหน่อยครับ แต่อันนี้รุ่นกลางละ ตัวที่สาม เนี่ย นี่แหละครับ การดิ้นรน หาอยู่หากิน ถ้าบ่หาก็บ่ได้กินนะครับ ความทุกข์ความยากนี่แหละเฮ็ดให้เฮาดิ้นรนหาอยู่หากิน ไปเบิ่งหลังนั่นดูบาด ไปเบิ่งอีกหนึ่งทีนึง ไป ผมจะไปเบิ่งตัวนั้นครับ มันทางเทิง นี่ครับ หนองน้ำสร้างครับนี่ โอ้ มันสิมีตาน้ำที่มันไหลจากภูเขานี่ลงมา แต่ภูเขานี่ทางเทิงนี่สิบ่มีห้วยแล้วครับ แต่ว่าน้ำตัวนี้มาใต้ท้องภูเขาเลย ตาน้ำตัวนี้ สุดยอดแล้วครับ เยี่ยม สุดยอดแล้ว บ่มีแห้งนะครับ ตาน้ำตัวนี้ ออกมาใต้พื้นหินเลย สุดยอดแล้ว เย็น พวกนกพวกหยังมันสิมากินน้ำอยู่นี่นะครับ หนองน้ำสร้าง ผมลงไว้อีกขั้นหนึ่ง กินละ แต่ว่าคายละ คายครับตัวนี้ นี่มาผมก็เห็นของดีในป่าอีกแล้วครับนี่ นี่ เนี่ย อันนี้เขาเอิ้นผักหนามครับนี่ อวบขนาด กินได้ ผักหนามครับนี่ สิมีหนามแต่ว่ากินได้นะ แซ่บ สิเอาไปลวกหรือว่าแกงใส่ปลากันแซ่บ นี่ต้นมัน นี่ เห็นยอดหนึ่งละ ต้นนี้ก็กินได้คือเดียว อันนี้เขาก็ผักกูดครับเนี่ย แต่บ่มีคนเอาเบิดล่ะ นี่ผักหนามครับนี่ เดี๋ยวสิหาตื่มพอได้แกงใส่ปลา ไป ไอ้กั้ง ไอ้กั้ง สามตัวละ แต่ก่อนหมู่ มานอนแถวนี้เด้อ เฮ็ดหยัง เพิ่นเฮ็ดหยัง หมาผมก็เห็นแต่กระจ้อนกระแตครับ มันเล่นกระแตหมาผม นี่แหละ วันนี้ วันนี้ ฮ้อน ฮ้อน เบิด เดี๋ยวเขาไม่ถ่าย ขึ้นมาตามฮ่องนี้ ก่อนไก่แล้วมาเขี่ยขึ้นที่ ปลาไปหาผมนี่นะ ปลาแต่ก่อนวะ เอาไหมคุณ เห็นบ่ เห็นยังบ่ อยู่นี่ เห็นยังบ่ นี่ครับ ทำนี่ ยังบ่กิน สงสัยเห็นกระแตนั่น เขาไปพื้นนี่เนาะ เนื้อละ เบิกหลังนี่ เอาละครับ ตัวนี้ก็ได้ หินนี่แหละ ของหิน นี่ครับ ตัวนี้ตัวน้อย ไอ้กั้งคือเก่า ตำเปื้อๆ ดังแดงเลย ขีบแดงเลย คือ
บ่รู้เด้อ พูดมาหยังผม
งูบ่ เบิ่งดู หมาผมเห็นงูแล้วบ่ครับบาดนี้ บ่เอานะแนวนี้ เอาแต่ปลานี่ สงสัยเห็นงูเลย
น่าสิแม่นนะ
ต้องมีเนื้อละ หมาผมเห็นเนื้อแล้วล่ะ อ้าว ไปละ ครับ ปลาน้อยตื่มตัวหนึ่ง ตายละ ไปพุ้นบัด กลับละค่ำ ผมก็ได้เพิ่มมาอีกตัวสองตัวอยู่ครับ บ่ได้ถ่ายนะ โอ้ย ฮ้อน ผมใส่ตามแอ่งน้อยๆ เอ้า ได้เสียเบ็ดลางนี่เนาะ อยู่อ่างน้อยๆ นี่ มันก็ล้างมันก็ ผมใส่ไว้นี่แหละ โอ้ ลากคันเข้าถ้ำพี่ครับพี่ คันผมพี่ ป่าไม้ธรรมชาติเด้ออันนี้ อ่าน ยัดเอาอยู่บาด จกโกนก่อน ห่าละ เอาละครับ จักปลาหยัง ห้องอยู่โกนพี่ คนเดือเสียง เอาละครับ ปลา มันเข้าถ้ำครับ โอ้ย ดึงออกมาบ่ได้ แต่ถืกปลาแล้ว ปลาหยัง เอาละครับพี่ โอ้ ปลาดุกครับ เฮ้ย น้ำปื้อๆ ปลาดุกเข้าถ้ำ โอ้ย โห แบบนี้ก็มีปลาดุกเด้อ ปลาดุกภูครับพี่ ดำปื้อๆ ดำตามน้ำนะครับเด้อ บ่แม่นว่าดำสกปรกได้ มันสะอาดได้ล่ะ เออ เฮ้ย ตัวนี้ ปลาดุกครับตัวนี้ เข้าถ้ำ มานี่ละ ไป ไปดูบ่ ถึกดีอยู่ ลางนั่นตีอยู่ละ เอาอยู่ละ ลางนั่น เดี๋ยวลางนี่ก่อน ถ้ำน้อยๆ นี่ก็อยู่ได้กับปลา เหนียวเบิดเลย ลางนี่ ลางนี่ ขั้นจริงเลย เข้าถ้ำอีกแล้วครับ โอ้ย ดึงออกมาบ่ได้เด้อ มันเข้าสะงืบหินนั่นเอง จุก ได้ปลาอีกล่ะ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ย จุกเอาได้ อ๋อ บักปลาดุกตัวนี้ครับ โอ้ย ดำปื้อ นี่ครับ ดุกถ้ำเขานี่มีแต่เขาซอกหิน สงสัยแถวนี้คนบ่เล่นครับ สงสัยคนบ่เล่นแถวนี้ คนบ่ใส่ ยังถืกปลาดุกอยู่ ใส่เหยื่อเขียด มันบ่แม่นคลองแล้วครับนี่ ภูเขาเลย ไกล ไกลจากบ้านแฮง 7-8 โล ไปกลับก็ 10 กว่าโล ผมขึ้นภูเขามาเลยนี่ นั่น ขึ้นเขาป่า โอ้ย ถ้ำหินถ้ำนี่ก็สิมีปลาเด้อครับ แต่ผมบ่ได้ใส่นี่ ผมได้ยินเสียงมันอยู่ เสียงหยังบาด เสียงกึบอยู่ เอาครับ เบ็ดคือใส่ไว้หั่น ไปใส่ละเบ็ดบาด เบ็ดส่วนมากผมบ่ได้ใส่ ผมบ่ได้เสียบคันไอ้เบ็ดคันตามภู ใส่ไว้นี่อยู่ นั่น พี่ โอ้ เดี๋ยวพี่ ลากคันมาพี่ เขาทำละ งาไหม เอาละ นี่ครับ ไอ้กั้ง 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 นี่ <laughs> ปลากั้งครับ คอกั้ง เบิ่งเลย ตามถ้ำหิน มักตามภู บ่มีครับปลาช่อน มีแต่ปลาช่อนกั้งนี่แหละ ปลาช่อนภูเขา ดุกสองตัว สุดเบ็ด หลังสุดท้าย นี่มัน ค่ำพอดี โอ้ย ฮ้อน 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 สุดแดด ปลากั้งสามสี่ตัวครับนี่ ตัวนี้ปลาดุกกับปลากั้ง ใส่นิดเดียว เบิ่งครับ หนองนี่ ภูเขาปลาหนองนี่หลายครับ แต่ส่วนมากถ้าใส่กลางคืนนี่สิถืกกว่านี้ อันนี้ผมหาใส่กลางเว็น เพราะบ่มีเวลามา ไกล นี่ครับนี่ ผลงานมื้อนี้ นี่ปลาดุก ปลากั้ง คอกั้ง ได้อยู่ดอก 7-8 ขีด พอได้อยู่ได้กินนี่นะ ใส่เบ็ดตามภูเขาครับ มื้อนี้ เบิดแล้วครับมื้อนี้ คือสิส่ำนี้ล่ะผมว่า ค่ำกว่า อากาศร้อนก็ร้อน นี่ครับ ของธรรมชาติ มันบ่แม่นเป็นแบบอันนั้น บ้านผมมันสิติดภูเขา แล้วก็น้ำจากภูเขานี่ไหลเข้าบ้านพุ้นล่ะ บ่แม่นนะ น้ำสกปรก น้ำสะอาดได้ครับนี่ กินก็ได้นะ อาบก็ได้ ธรรมชาติยังสุดยอดครับผม หาอยู่หากินยังคือเก่าอยู่ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับเด้อ หนุ่มทิพย์ คือเก่าเด้ คือเก่า คือเก่า อาบน้ำก่อนครับมื้อนี้ มื้อนี้กะพอส่ำนี้เนาะครับเนาะ คือเก่าครับ